ทีนี้เดี๋ยวแลอีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้เขาว่าเลไม่ขายสวยเท่าไรพี่เบาเกลียงเพราะว่าที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ค่ะก็มีคราบน้ำมันแล้วก็มีขี้ยาที่ทุกคลื่นเนี่ยซัดขึ้นมาค่ะเกลื่อนตลอดชายหาดกันเลยโดยเฉพาะที่หาดในย่างอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อืม
โดยคราบน้ำมันที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกลื่อนตลอดแนวชายหาดนะคะก็เป็นสีดำแล้วก็เนี่ยแบบเกลียงอยู่บนชายหาดตลอดทั้งแนวเลยค่ะรวมไปถึงมีขยะทะเลที่ถูกเคลือบด้วยน้ำมันก็มีสภาพเป็นสีดำไม่ว่าขยะชิ้นนั้นๆสภาพเดิมจะเป็นอะไรนะแต่ว่าพอถูกซัดเข้ามาก็เป็นสีดำเม็ดเลยนะคะแล้วก็มีจำนวนมากด้วยซึ่งหาดในยางอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะบางจุดเนี่ยคลื่นก็ได้ซัดคราบน้ำมันไปติดกับผักบุ้งทะเลทำให้ชายหาดในยางตอนนี้ซ้กปรกแล้วนะคะไม่ขายสวยงามเท่าไรค่ะเต็มไปด้วยขยะสีดำแล้วก็คราบน้ำมันไม่เหมาะกับการลงแล่นน้ำทะเลแล้วก็การเดินแล่นที่ชายหาดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไปเหยียบถูกเอาน้ำมันนะนอกจากนี้หาดอื่นๆที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถค่ะไม่ว่าจะเป็นหาดไม้ข้าวหาดในทอนหาดลายันก็มีคราบน้ำมันชั้นเดียวกันแต่ว่าอาจจะมากน้อยต่างกันไปซึ่งทางอุทยานแห่งชาติสิรินาถค่ะก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเก็บคราบน้ำมันดังกล่าวแล้วขณะเดียวกันหาดในยางก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรเนี่ยลงมาเก็บตัวอย่างคราบน้ำมันแล้วจะได้พิสูจน์กันว่าเป็นคราบน้ำมันอะไรค่ะ
อืม อืม โอ อืม ครับ น้ำมันของใครไม่เอาคืนกันนายสรศักดิ์ ระนะนันนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถแกกบอกขณะนี้ได้มีครับน้ำมันที่ถูกคลื่นสัตว์ติดชายหาดต่างๆอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับตั้งแต่หาดหมายข้าวหาดในยางหาดลายันหาดในโทนตั้งแต่คืนที่ผ่านมานะครับคืนวันที่3นะคือวันศุกร์นะก้อนน้ำมันและก็คราบน้ำมันที่ถูกคลื่นสัตว์มาติดชายหาดนอกจากคราบน้ำมันแล้วก็เป็นก้อนเหนียวสีดำนะครับติดอยู่ในหาดแล้วก็มีขยะที่ติดน้ำมันด้วยนะครับซกลกไม่ถ้วยนะครับในงอม
อืม
นะครับการเนี่ยตอนนี้ก็ส่งพิสูจน์แล้วเบื้องต้นนะครับเป็นน้ำมันเตานะครับที่ถูกเรือปล่อยทิ้ง ลงเลเมื่อที่ผ่านมาในช่วงมรสุมซึ่งทางอุทยานก็ได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับน่าเพื่อเตือน แม่นักท่องเที่ยวในลงไปเล่นน้ำในช่วงนี้จนว่าจะเก็บคราบน้ำมันและขยะที่เปื้อนน้ำมันออกจากชายหาดเม็ดซึ่งคาดว่าในใช้เวลาระยะหนึ่งแหละเพราะมันมากัน
ค่ะ
นะครับ นี่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านวราวุฒิเนี่ยแกก็สั่งการมาเลยนะเพื่อจะจัดการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไป